สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หยกกับหญิงจะมาฝึกหุงข้าวนะครับสำหรับใครที่ยังหุงข้าวไม่เป็นนะครับ
ข้าวนะคะ
ดูคลิปนี้จบนะครับ หุงข้าวเป็นแน่นอนนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีข้าว
ข้าวสาร
ข้าวหอมมะลินะครับ น้ำเปล่านะครับนี่ น้ำเปล่า
นี่ น้ำเปล่า หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวนี่ยังไม่มีอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนแรกเปิดฝานี่ก่อนเลยนะครับ
ก่อนเลย
สำหรับหม้อข้าวนะครับ ก็ต้อง ล้างก่อนนะครับทำความสะอาดนะครับ แล้วก็
เช็ด
เช็ดให้แห้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สามกระป๋องนะครับ
ใช่
นี่ครับ กระป๋องหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น
เราก็ใส่น้ำ
เราก็ใส่น้ำนะครับ ใส่ให้มันถึง ศูนย์จุดหก นะครับ ใส่น้ำสองขวดก็จะพอดีเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปใส่นะครับ
เราก็เอาใส่
เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ
กดข้างล่าง
กดข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้ามันสุกมันจะเด้งขึ้นมาข้างบนนะครับลองกดตรงนี้เลยนะครับ ก็แค่รอให้มันสุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันสุกกันเลยนะครับ นี่นะครับ ข้าวก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะครับ เปิดดูข้างในเลยนะครับ
ร้อน แล้วน่ากินมาก
ว้าว หอมมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาตักข้าวกันเลยครับ นี่
ชิปข้าวเน้นเด่นร้อนๆ น่ากิน
ฟันออกเลยนะครับ
ฟันออกร้อนมาก
นี่ อันนี้ของน้องหญิง อ่ะ อันนี้ของหยก อ๋อ แล้วเราก็จะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ ก็มีผัดกะเพรา
หมูกรอบ
ใช่ครับ เริ่มชิมกันเลยนะครับ ชิมกับผัดกะเพราหมูกรอบ กินพร้อมกับข้าว สวย สวยตามชื่อเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อืม ข้าวร้อนมากเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยหุงข้าวนะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น ให้เพื่อนๆพี่ๆกดติดตามไปเลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ